ฮัลโหล ฮัลโหล ไฟเขียวบ่พี่น้องมาเด้อมากินกาแฟกับอันขนมปังพี่น้อง กินยามมื้อแลง ขนมปังห่อบักใหญ่ มีเนยด้วย อันข้างหน้าราดเนยกับน้ำตาลแหมพี่น้อง อร่อยแซ่บเวอร์ มีเนยหวานหวานเนยปนน้ำตาลด้วย กินตอนนี้จะนอนตอนไหน ก็นอนตอนเย็นนี่แหละจ้าทุกคน อัน เข้าไปในบ้านไปซื้อไปไปไปซื้อแนวกินไป ไปเห็นลูกเขาเจ้าผู้หนึ่งเขาถาม เขาเว้าเขาว่าแม่ว่าแม่เอ่อบ่มีสมบัติไว้ให้พะนะ ไปซื้อกับข้าวไปได้ยินพอดี เออ ก็เลยเป็นประเด็นสิมาเว้า ให้พี่น้องและก็ลูกๆที่เกิดได้ใหญ่รุ่นมา มาฟังมาเว้าว่าอย่าจะไปคิดแบบคนผู้นี้เด้อ คนอยู่ร้านค้านั่นเด็กน้อยคนนั้นเขาว่าแม่เขาบ่มี สมบัติอิหยังมาให้ พะนะ สิบอกเด้ออีหล่าลูกหล่าบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายลูกๆทุกคนมาฟัง แม่บางคนก็บ่ได้มีสมบัติมาแต่ดั้งแต่เดิม คือพ่อแม่ของพ่อแม่เรานี่ก็บ่ได้มีสมบัติมากมายไว้ให้จั่งลูกๆจั่ง สมมุติคุณยายสมนี่เนาะเออแม่ก็บ่ได้มีหลาย ไว้สมบัติไว้ให้หลายจั่งซี้แหม บัดนี้ ก็เลยอยากสิเว้าว่า แม่แม่เด็กน้อยคนนั้นน่ะ เขาเกิดได้ใหญ่มาพออายุยี่สิบปีเขาก็เขาก็แต่งงานมีลูกก็มีลูกคนนั้นล่ะ คนที่ว่าแม่บ่มีสมบัติให้นั่นล่ะ เนาะ เออ มีแต่งงานสิบเก้ามีลูกยี่อายุยี่สิบปี มีลูกคลอดลูกอายุยี่สิบปี ก็ต้องเลี้ยงลูกมาอีก เลี้ยงลูกมาอีกสิบปี สิบปีนี่ลูกก็สิได้อยู่ประมาณ ป.สี่เนาะ เออ ลูกก็สิอยู่ประมาณ ป.สี่แล้วแม่ก็สิอายุสามสิบ แม่สิอายุสามสิบ เออ ลูกอยู่ ป.สี่ บัดนี้ก็ ป.ห้า ป.หก อีกสองปีเดี๋ยวนี้ลูกก็สิอยู่ ป.หก แม่ก็สิสามสิบสอง แล้วซั่วลูกสิเรียนจบ ม.หก เออ ม.สาม ม.หก หรือ ปวช ปวส เจ้าว่าแม่เจ้าสิมีเวลาไปหาเงินหาสมบัติมาไว้ให้เจ้าอยู่บ่ ในเมื่อเพิ่นกำลังสิหาเงินให้เจ้าเรียนอยู่ตอนนี้ อย่า อย่า อย่าสิมาว่าแม่บ่มีสมบัติไว้ให้ เลี้ยงเจ้าสั่วสิใหญ่ แล้วก็สั่วเจ้าสิเรียนจบอีก แม่จะเอาเวลาไหนไปรับจ้างหาเงินมาซื้อ เอ่อ ที่ซื้อทางซื้อไร่ซื้อนาไว้ให้เจ้า คันอยู่บ้านนอกจั่งซี้ มันยากอีหลีหาเงิน แต่ละครอบครัว อยากสิ อยากสิเว้าให้รู้นะ เด็กๆทุกคน กว่าสิเรียนจบ กว่าลูกสิเรียนจบ แม่ก็เฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้น เอ้อ เฒ่าลงเฒ่าลง แม่นบ่ ขนาดลูก ลูกอยู่สิบขวบนี่ก็ประมาณ ป. สี่ เนาะ สิบขวบ สิบเอ็ด สิบสองก็ ป. หก เนี่ย ป. หก ลูกอยู่ ป. หก แม่อายุสามสิบสองแล้ว ขนาดฟ้าว ฟ้าวเอาผัวเดะนี่ ยาย ยายคนนี้ขนาดฟ้าวเอาผัวตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วก็คลอดลูกอายุยี่สิบ พอลูกได้สิบขวบ ป. สี่ แม่ก็สามสิบล่ะ ลูกอยู่ ป. หก แม่ก็สามสิบสองล่ะ แล้วสั่วลูกสิจบ ม. หก อีก เอ้า ม. สาม สี่ ห้า หก ไล่ไป แม่ก็สามสิบแปดปีละ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบัดนี้ อืม สั่วเจ้าสิเรียนจบ ปวช ปวส อีก เอ้า แม่สิเอาเวลาใดไปหาเงินหาคำ นอกจากสิมีแฟนฝรั่งหรือว่า เอ่อ ถูกลูกฟลุก ถูกหวยรวยเบอร์หลายหลาย จั่งค่อยสิได้ซื้อที่ซื้อทางมาไว้ให้ อั่น หมู่เจ้า อย่าไป อย่าไปว่าแม่แบบนี้เด้อ แม่น่ะเขาก็หาจนหาให้เจ้ากิน หาให้เจ้าเรียน นั่นแหละคือ นั่นแหละคือสมบัติที่แม่ให้ติดตัวพวกเจ้าไป คือการได้เรียนรู้ ความรู้ ความได้เล่าได้เรียน นั่นคือวิชาที่แม่ให้ไปแล้ว ถึงสิบ่ได้ให้เป็นสมบัติ เป็นที่ดิน เป็นที่บ้าน ที่เรือน หรือรถผู้ละคันสองคันก็ช่าง นี่คือเป็นการที่ ที่ถือว่าแม่ได้ให้หมู่เจ้าไปแล้ว ให้ความรู้ ให้การศึกษา ให้ ให้ได้เติบใหญ่ นี่คือแม่ก็ได้ให้แล้ว นะ ทุกคนฟังคลิปนี้แล้วถูกใจกดไลค์แหน่เด้อ อืม ลูกทุกคนอย่าเว้าแบบนี้มันบ่ถูก แม่นอยู่ถ้าพ่อแม่ตะปูตะปูพารวยมารวยมาก็แม่นอยู่ อันนั้นเพิ่นมีสมบัติไว้ให้ แต่ว่าแม่รุ่นหลังๆนี่ คือเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกด้วยเงินแหม เลี้ยงลูกด้วยเงิน บ่ได้เลี้ยงลูกแบบ กินปลาข่อน ต้มหม้อปลาร้ากินปลาข่อน คือสมัยแต่กี้เดะ สมัยแต่กี้ จั่งแม่ส้มนี่ พ่อหาปลาเก่ง กินแต่ต้มปลาแกงปลาต้มหม้อปลาร้าส่ำนี้ก็แซ่บ ไข่ต้มหรือปลากระป๋องนี่คืออาหารเลิศหรูของลูกแล้ว การที่ได้กินปลาพ่อหาปลาเก่งเก่ง คันพ่อหาปลาบ่เก่งก็คือสิบ่มีแนวกิน เพราะว่าสมัยแต่กี้หาเงินยากบ่มีเงินซื้อคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มื้อเช้ามื้อแลงแล่นเข้าแต่ร้านค้าเดะ ลูกลูกทุกคน มันต่างกัน สมัยเดี๋ยวนี้กับสมัยแต่ก่อนนี้มันมันไม่เหมือนกัน สมัยซุมื้อนี้หมู่เจ้ากินได้บ่ ข้าวต้มน้ำ ข้าวกับ อั่น ปลาต้มน้ำปลาร้าหมู่เจ้ากินได้บ่ กินบ่ได้ เอ้ย กินแต่ เค เอฟ ซี ส่วนหลาย ชาบู หมูกระทะ เป็นจั่งซั้น แม่นบ่ ลูกบ้านใด ลูกบ้านใดเป็นแบบยายส้มเว้ามานี่ คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวใต้คลิป ถ้าข้อยรับรองว่าเด็กน้อยคุมื้อนี้น้อยดอก ที่สิกินข้าว อั่น กับปลาต้มน้ำปลาร้าหั้นน่ะ ข้อยว่าน้อย น้อยน้อยน้อยที่สุดแทบสิบ่มีพู้นล่ะ อย่างน้อยไก่ทอด ลูกชิ้นทอด เขาสิบ่มากินป่นกินแจ่วกินปลาจ่อมกินลวกผัก คือเราเลย เด็กน้อยสมัยคุมื้อน่ะ เขาบ่มากินดอก แต่หมกฮวกเขายังบ่รู้เลย หมกฮวกเป็นแบบใดเขายังบ่รู้ เป็นต้นว่าลูกชายยายส้มนี่ หมกฮวกก็กินบ่เป็น ปลาร้าก็กินบ่เป็น แต่นางก็เกิดโดนแล้วเดะ พ.ศ. สี่หนึ่ง แต่นางไม่เคยกินเลย กิน ไม่เคยกินป่น ไม่เคยกินปลาจ่อมปลาแจ่มเลยอะ ตลอดเวลา เว้าไปเว้ามาถูกลูกเจ้าของ ตลอดเวลา สิใหญ่มาเรียนมา ส่วนมากไก่ทอด ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด ลูกชิ้นทอดตลอด อืม หั้นล่ะพี่น้อง นะ คันฟังให้จบแล้วสิรู้เรื่อง บ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่ เจ้าสิรู้เรื่องว่าพ่อแม่สมัยนี้เป็นหยังบ่มีสมบัติให้ลูก อย่าสะว่าพ่อแม่แบบนี้นะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอบคุณที่ดูคลิปชมคลิปนะคะ อืม <laughs> ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้า